ความสามารถนะครับของอาจารย์ตวงอันทชัย แล้วเผอิญเนี่ยคุณตวงนี่มีที่ปรึกษาเป็นอาจารย์มหาลัย ราชภัฏนี่เอง นะครับคุณตวงบอกว่าให้ไปปรึกษาเขาก่อน พอไปเจออาจารย์มหาลัยก็บอกว่าให้ทำวิจัยก็เชื่อว่า ผลงานชิ้นนี้จะเป็น <laughs> จะไปโลดแล่นอยู่ในระดับชาติต่อไปนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเราอ่านได้ตั้งแต่เด็กวัยอนุบาลบอกต่อๆกันไปครูก็บอกผู้ปกครองต่อๆกันว่าอย่าไปสอนเด็ก ให้จัดประสบการณ์ให้เขา ให้เขาเข้าสังคมให้เขาพัฒนากล้ามเนื้ออะไรต่างๆก็ว่าไป แล้วทำยังไงนะครับจัดประสบการณ์ยังไงโดยที่เราไม่ต้องสอน นี่นะครับผมไม่ได้สอนนะครับไม่ได้สอนแต่ว่าผู้ที่สื่อมาเรื่อยๆเนี่ยไม่อันที่จริงนักวิชาการก็ค้นพบมานานแล้วแหละแต่ไม่ได้ลงสู่การปฏิบัติเขาไปค้นพบว่าเด็กเนี่ยอ่านได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ เห็นนะครับเด็กอ่านได้ตั้งแต่อยู่ในท้องเพราะฉะนั้นถ้าเรามาเริ่มตั้งแต่อนุบาลมันจะสายไปแล้วแต่ว่าเราเนี่ยไปเริ่มตั้งแต่ป .1 ซึ่งครับ ขออภัยครับ ในช่วงหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ป .1 เราจะตัดอนุบาลออกให้อนุบาลไปไหนครับให้อนุบาลไปอยู่กับท้องถิ่นไปอยู่กับหน่วยงานต่างๆศูนย์วัดศูนย์อะไรเนี่ยเราจะไม่เอาอนุบาลแล้ว เราจะเริ่มป .1 พอดีก็หนังสือเล่มนี้แหละครับออกมารอให้ถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วเราก็เลยเริ่มดูแลอนุบาลด้วยก็ใช้เขาดูเรื่อยๆเสร็จแล้วเนี่ยเขาอ่านได้เองเช่นคำว่ากอากาขออาขามันจะเป็นคาราโอเกะ อนุบาลนะครับ
อ่านว่า ขอ อา ขา งา อ่านว่า งอ อา งา ตา อ่านว่า ตอ อา ตา
ลงข่าวช่วงนั้นลงข่าวเอกเลิกเลยนะครับที่ภาคเหนือเด็กชายคนนี้นี่พ่อแม่ไม่ได้สอน อ่านออกตั้งแต่ชั้นป .3 นี่แหละครับพอผมไปค้นเจอผมถึงจุดประกายให้ผมทำสื่อตัวนี้ขึ้นมาเขาไปสัมภาษณ์นะครับ คุณสรยุทธ์ให้ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์ ปรากฏว่าเขา3 ปีเอาคำว่าบ้านให้อ่านเขาอ่านได้เลย คำว่ารักให้อ่านเขาอ่านได้คำว่าโรงเรียนให้อ่านเขาอ่านได้เลยทั้งที่เขา3 ปีแล้วท่านเชื่อไหมครับว่าเขาเป็นอัจฉริยะ ทั้งหลายจะเชื่อว่าเขาเป็นเด็กอัจฉริยะแต่เพื่อผู้สื่อข่าวถามพ่อแม่ ทำคาราโอเกะให้เด็กอนุบาลหรือให้เด็กตั้งแต่ ปีกว่าขึ้นไปเขาทำได้ตั้งแต่เล็กเลยนะครับ นี่คำว่ายาใช่ไหมครับคำว่าแต่เล็ก
ถูกต้องค่ะ
เอาคำต่อไปครับคำต่อไปนิดหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
กา กา อ่านแจกลูกว่าตออากา อาตาตา อ่านแจกลูกว่าตออาตา คาคาคา อ่านแจก
ส่งมาเมื่อคืนนี้ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปนำเสนอให้อาจารย์ฉลาดพอดีส่งมาก็ยังพลาดอยู่นะครับ การให้เด็กอ่านทีละแผ่นนั้นมันจะดีคือเด็กเขาจะมีความรู้สึกที่ดี แต่เพราะประเทศอินเดียเนี่ยเขาถือเรื่องนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากคือเขาจะมีงานวิจัยของนะครับส่วนภาษาอังกฤษนี่จะบอกให้เขาเขียนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเก่งเฉพาะเด็กหลานของผมแต่โรงเรียนที่ผมไปทดสอบ เขาก็จะเก่งเหมือนกันเพราะว่าคนที่มีลักษณะอย่างนี้นี่มีอยู่ทั่วประเทศไทยแต่เขาขาดโอกาสเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้บอกว่าเขาเป็นอัจฉริยะ เพียงแต่ว่าผมให้โอกาสเขา ครับน้องเขาจะได้อ่าน อันนี้เขาอยู่อนุบาล เดี๋ยวมาดีนะครับตัวคอ
อืม
ดังๆครับ
เพื่อน
เข้าไปคำว่าจริงอันนี้ถูก ดังๆอ่านดีอ่านดีๆครับอ่านดังๆครับ
ฉลาด ฉลาด
อ่านว่าฉลาดนะครับ เกียรติศักดิ์ไหนนะครับ
เกียรติศักดิ์
เกียรติศักดิ์นะครับซึ่งเป็นคำยากอยู่นะครับเกียรติศักดิ์นะ อันนี้ดังครับ
กายกรรม
กายกรรมเขาอ่านตอบไม่ได้ก็ถือว่าถูกนะครับกายกรรม มาเถอะมาเถอะแปลว่าอะไรแปลว่า แปลว่าแม่เร็วๆด้วยจึ๊กจักไหนนะ อย่างรวดเร็วนะภาษาอังกฤษเขาจะเก่ง father ครับ father ลบออก father ครับ father เดี๋ยวเอาใหม่ เห็นไหม market มันแปลว่าตลาดตลาดเอาตลาด นะ ถูกนะครับเนี่ยไม่
Good morning, good morning.
Good morning รีบๆด้วยครับเร็วด้วย Good morning morning เฮ้ยเขาจะ ภาษาอังกฤษจะเก่งกว่าภาษาไทยครับ
ภาษาอังกฤษนี่สอนไหมคะ
นิ่ง นิ่ง ฮะ
ภาษาอังกฤษนี่สอนเขาไหมคะ
สอนเหมือนกันไหมฮะใช้
ภาษาอังกฤษจะใช้หลักเดียวกัน
ใช้สื่อไหมคะ
ใช้สื่อส่วนใหญ่จากในอินเทอร์เน็ตครับ คือเราจะบอกคำแล้วเขาภาษาไทยแล้วคือถ้าเด็กเก่งภาษาไทย มันจะสอนไปง่ายครับ
ภาษาไทยต้องให้มันได้ด้วย
ครับให้ภาษาไทยได้ก่อนแล้วภาษาอังกฤษจะง่าย อยู่ก็ พอดีเอาไปมาเขาก็เลยเก่งของเขาไปเองโดยไม่ต้องไปให้ท่อง A B C D อะไร นะครับสมมติว่า banana
อ่ะลองยิ้มลองยิ้มเลย
ลอง
เพราะว่าลองเรียน
ลองดี
คิวหรือยัง
เคยไปทดสอบเขาอยู่วันนั้นเลย
ก็จำได้
ครับ
คำเดิม ก่อนที่หลักจิตวิทยาหลักทฤษฎีที่เขาว่าไว้ว่าเด็กปฐมวัยถ้าเรายัดเยียด ความรู้ให้กับเด็กมันจะผิดในแนวนโยบายแล้วก็ผิดในแนวหลักจิตวิทยาซึ่งนักการศึกษาหลายท่านก็พยายามที่จะต่อต้านเรื่องนี้อยู่
อ่า ครับ ครับครับใช่
แต่ ในปัจจัยของอีกซีกหนึ่งก็พบว่าถ้าเราจะรอให้ถึงชั้นประถมอย่างการพัฒนาภาษาของน้องที่ท่านอาจารย์เห็นน่ะมันเกิดได้ตั้งแต่อยู่ในบริบทของครอบครัวตั้งแต่เกิด
ครับ ใช่ ใช่
ซึ่งมันเป็นช่วงของเซลล์สมองที่จะต้องได้รับการพัฒนาให้เกิดขึ้นจริงหรือว่าเรายังจะคงยังจะอยู่ภายใต้ นัก
นักวิชาการ
วิชาการที่ระบุไว้ว่า
อ่า
คุณต้องอยู่แค่นี้เป็นการ support สนับสนุนส่งเสริมเท่านั้นไม่ใช่เพื่อพัฒนาตรงนี้ค่ะอาจารย์คะคือประเด็นที่เป็นปัญหาในใจตลอดที่จะค้น
ซึ่งเราไม่ต้องไปมอง
เขาไปอยู่ในประเทศอังกฤษเขาก็พูดอังกฤษไปอยู่ไทยเขาก็พูดไทยถ้าเราให้โอกาสเขาอันนี้ก็เหมือนกัน ผมฉายสื่อให้เขาดูเฉยๆไม่ได้ยัดเยียดอย่าใช้คำว่ายัดเยียดถ้ายัดเยียดจะต้องพาอ่าน เอาหนังสือมาแล้วก็เอาอ่านตามถ้าอ่านไม่ได้ก็เคาะมือด้วยนี่คือยัดเยียด ทำให้อารมณ์เขาเสียทำให้โอ้โหแต่ก่อนเนี่ยผมต้องปลุกลูกปลุกหลานขึ้นมาแล้วก็ ด่าเขาเลยเพราะว่าปู่เขาอยากจะไปโรงเรียนเขาก็นอนหนังสือไปอ่านงานของเขาแล้วเปิดเพลงครับตามานาอาหาตาเด็กเอ้ยจำไว้เถิดนะ พอเราเปิดให้เขาฟังแล้วเขาลุกขึ้นมาเขาทำไงครับเขาฟังเพลงแล้วเขากระดิก ท่านครับท่านที่ถามเมื่อกี้เนี่ยนะท่าน
เพราะว่าขออนุญาตนะคะ
ครับ
พอดีได้ไปรู้เกี่ยวกับเขียนแต่มันเริ่มจากการเลียนแบบแล้วมาถึงการอ่านเพื่อที่จะนำไปสู่การเขียนถูกค่ะ พอเราเห็นจริงว่ามันมี กระบวนการที่จะช่วยพัฒนาเด็กในวัยเนี้ย ซึ่งเหมาะสมที่จะพัฒนา เพื่อตอบโจทย์คนไทยที่บอกว่าคนไทยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มันสามารถ
ให้โอกาสผมที่จริงสื่อมันก็มีเยอะอยู่แต่เวลามีจำกัดสำหรับผมก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากๆครับ
คืออย่างนี้นะครับขออนุญาตเรียนท่านอาจารย์นิเทศ ดังนั้นศาสตร์ของเราจะต้อง มีชุดความรู้ทั้ง3ชุด ดังนั้นนะครับในด้านการเรียนการสอนก็เป็นตัวหนึ่งที่ นะครับเรากำลังจะไปเรียนรู้ กับนิสิต นะครับ เพราะเราอาศัยท่านผู้เชี่ยวชาญที่เคยเป็นเครือข่ายเราอยู่แล้วเช่น เราอยากจะไป คล้ายๆว่า ยก มุกดาหาร นะครับ มีอยู่12โรงเราก็จะดูว่าใน12โรงนั้นน่ะ เราก็จะไปคุยต่อว่าถ้าหากเราจะ ทำให้ภาษาอังกฤษ เก่งขึ้น หลีมันไม่ใช่แล้ว มันคนละเรื่องแล้ว จากอนุบาลเลย มาป.1 ป.2 3นอมันต้องเป็นอย่างนี้ นะครับมันต้องคิดใหม่ๆอย่าไปคิดเรื่องเก่ามาไม่หอครอบเทอมที่3นะไม่เอานะเพราะนั้นก็เรียนรู้ไปเลยนะครับเพราะนั้นก็ต่อไปนี้ ผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้ทรงวุฒิระดับสูงจากกระทรวงการท่องเที่ยวครับเป็นจบด็อกเตอร์แล้วนะครับจบแล้วครับซึ่งก็วันนี้ท่านก็มาหารและนครพนมผมจะไปจัดระบบเรียนรู้ร่วมกันกับท่านเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยว่าสิ่งที่ท่านมาชี้แนะวันนี้มันยังแค่นิดเดียวนะยังไม่ท่านถึงป.3 นะแค่ ก่อนประถมก่อนเนาะป.1 ป.3 ยังไงเดี๋ยวผมจะเชิญมาพิเศษนะครับโดยพบกับนิสิตอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้เป็นการมาเขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยก่อนเพื่อนิสิตคนไหนสนใจก็จะก้าวไป โอเคครับพระเอกครับขอบคุณมือหน่อยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ